ผมตอบคำถามของคุณลินไปแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าผมต้องบอกนิดนึงว่าผมใช้โทรศัพท์ได้ไม่โคตรไม่ค่อยแข็งแกร่งเลยนะครับ ผมก็เลยบางทีผมก็อาจจะ อัดในโทรศัพท์ได้ไม่เนียนตาเท่าที่ควรนะต้องขออภัยตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะ ทำการซื้อขาย BNB Smart Chain แล้วก็ทำการซื้อขาย แต่ Ether ยังไม่ทำการซื้อขายให้นะครับเพราะว่าถ้าโชว์ Ether เนี่ยหมดตังค์เยอะกว่า BNB เยอะมาก ซึ่งมันยังไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้นะครับผมบอกคร่าวๆให้ฟังก่อน ตอนนี้มีข่าวฟอกี้มาให้ฟังนะครับผม เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยที่เขาเปิดลีกใน ดูไบนะครับผม ตึกที่สูงที่สุดนะครับผมในดูไบ เพื่อ ที่จะ ทำ ฟอกี้ไวกิ้งนะครับผม ฟอกี้อินุตัวนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมคือเขาได้ร่วมมือนะครับ chainlink นะครับผมที่จะผลักดัน DeFi ขึ้นมานะ ผมมองว่าการที่ Forky ทำอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรที่มากมายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับผม เพราะมันจะทำให้ตัว Forky เนี่ยจากเดิมที่มันเหรียญที่ดู งอกง่อยนะที่มีแต่ความ การตลาดอย่างเดียวนะครับผมเป็นเหรียญที่ utility ขึ้นมากระทันหันขึ้นมาเลยนะครับผม สำหรับใครที่มองเป็นมุมมองอื่นสามารถมองได้นะครับผมเนื่องจากที่ผมมองว่ามันงอกง่อยก็เพราะว่า อย่างแรกคือ โปรเจกต์มันยังไม่ออกอันนี้คือความงอกง่อยแรกของมันนะครับผมเพราะถ้าโปรเจกต์มันออกเนี่ยมันจะแบบอะไรที่เจ๋งเป้งมากแต่อันนี้แหละที่ผมอยากให้ทุกคนจับตามองนะไอ้ Forky Viking เนี่ย มันจะเป็นเกมนะครับผมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พอดีว่าไปเห็นในเพจ ใช่ไหมครับผมแล้วก็ รายละเอียดที่เกิดขึ้น มี Luna Cash ด้วยนะครับผม ของไอตัว Forky เนี่ยที่ร่วมมือกับ chainlink เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จัก chainlink นะครับผม chainlink เป็นน่าจะเป็นเรียกว่าเป็นคนกลางคนหนึ่งแล้วกันที่ สามารถเชื่อมต่อระหว่าง ผู้พัฒนา อย่าง Forky หรือผู้ทำ DApp กับกลุ่มลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับผมย่อยๆให้ฟังแล้วกันประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะไปหาอ่านเพิ่มเติมก็ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่นี่ ล้อเล่นล้อเล่นอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส เดี๋ยวหาว่าผมเป็นคนขี้ใจน้อยประภาเส ลิงก์นะครับหรือ Chainlink นะมีมูลค่าการตลาดมากกว่า Forky นะ เอาดูง่ายๆดูง่ายๆนะครับผมไม่อยากให้ดูยาก มีมูลค่าการตลาดมากกว่า Forky อันนี้ 19,000 ล้านนะครับดอลลาร์นะแล้วก็ Forky นะ ที่ไปร่วมมือนะครับผม มีมูลค่า 1,570 นะครับผมล้านนะ ซึ่งมันก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเมื่อเขาไปขอความร่วมมือกับ chainlink เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นความสามารถของฟอกี้จะมากยิ่งขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เขาไปร่วมมือด้านไหนนะครับผมอันนี้ผมแปลเป็นภาษาไทยเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน สิ่งที่ Forky ไปร่วมมือกับ chainlink ในอย่างหนึ่งก็คือ DeFi ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับอย่างแรกนะอย่างที่2ก็คือตัว Forky Viking ที่เป็นเกมที่เขาจะพัฒนานะครับผมซึ่งผมมองว่า เรายังต้องดูต่อไปว่าโปรเจกต์ไอตัวนี้จะออกมายังไงแต่แน่นอนที่สุดตอนนี้คือเงินที่เขาหาจากผู้คนมาเนี่ย ได้เอามาใช้กับเรื่องนี้แล้วนะครับผมโอกาสในอนาคตที่ staking ได้ที่ lending ได้ borrowing ได้ในอนาคตก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็ NFT เกมที่จะเกิดขึ้นนะ เราจะได้เห็นมันแล้วนะครับผมซึ่งความเร็วในการเติบโตของ Forky อ่ะผมมองว่ามันเร็วกว่า Shiba Inu ในระดับหนึ่ง ในด้านของการตลาดนะผมพูดอย่างนี้เพราะว่าการตลาดเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับผม สามารถเข้าไปดูในแผนตัว floki inu ได้นะครับใน Medium นะสำหรับใครที่ไม่เคยสมัครก็สมัครนะครับผมส่วนใหญ่จะใช้ Medium กันซะเยอะนะครับ ไม่รู้ทำไมเขาใช้อันนี้ดีจังเลยอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือ คุณภาพที่มากยิ่งขึ้นของ Data นะครับผมแล้วก็โหนดที่มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ Decentralized Network แล้วก็ System ที่แบบนะอย่างที่คุณเห็นนะครับผม สิ่งที่เราจะเห็นนะ Oracle Network ที่เกิดขึ้นนะครับผมคือตัว Forky Play to Earn ที่เกิดขึ้น NFT นะคือ Valhalla หรือไอตัว Metaverse ที่เป็น Viking นะ เราจะได้เห็นมันนะครับผมกับไอตัวนี้กับ DeFi ที่จะเกิดขึ้นนะ ก็มองว่า ผมย้ำเตือนทุกครั้งนะครับผม DeFi ถือเป็นโลกที่ ไร้ตัวกลางนะเขาบอกว่าไร้ตัวกลางนะครับผมซึ่งมันมีโอกาสที่จะโดนแฮ็กได้โดนหลายหลายปัจจัยได้ที่เกิดขึ้นนะครับผมยังไงก็ตามถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามนะคุณก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับผม อย่างน้อยที่สุดก็คือ คุณปลอดภัยเงินปลอดภัย คุณก็สามารถโลดแล่นในวงการคริปโตต่อไปได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเกิดไปกู้หนี้ยืมสินนะแล้วก็พยายามที่จะสร้างหนี้สร้างสินให้ตัวเองขึ้นมานะครับผมก็มองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่คุณจะทำในวงการคริปโตนะครับ ในช่วงเวลานี้สรุปนะ Forky ในเวลานี้เนี่ยผมมองว่าเป็น Forky ที่อัปเกรดตัวเองขึ้นมานะครับผมจากเหรียญ ที่หลายคนมองว่าเป็นเหรียญมีมงอกง่อยนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ Forky มีโอกาสจะพังอาจ ว่าไปนั่นว่าไปนั่น คือแน่นอนที่สุดนะครับผม ราคาของ Forky ตอนนี้เนี่ยมัน ไม่ใช่ราคาที่ดีนะสำหรับใครที่เข้าไปซื้อนะครับผม เนื่องจากว่า ฟอกี้อ่ะ หรือ Shiba inu หรืออะไรก็ตามนะในเวลาเนี้ยที่เจอ เรื่องร้ายแรงของ เอเวอร์แกน ซึ่งแบบเราก็จะเห็นนะครับผมว่า รายละเอียดที่เกิดขึ้นในอนาคตที่เราจะเจอเนี่ย เราคงจะเจออะไรที่หนักหนาสาหัสกว่านี้แน่นอนนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับคนที่ลงทุนใน Cryptocurrency นะ อย่าเพียงแค่เล่นสั้นอย่างเดียวแล้วมองแค่อนาคตสั้นๆนะครับผม ตัวคริปโตนั้นมันมีอนาคตที่อีกยาวไกลนะครับผมที่ Bitcoin ต่อให้โดนทุบไปเหลือ 40,000 ดอลลาร์ มันก็ไม่ได้ทำให้ทั้งกระดานเจ๊งนะครับผมบอกไว้เท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับมีข่าวสารอะไรจะมาเล่าเรียบเรียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม